นาทีนี้คงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องพูดถึงปรากฏการณ์ของซีรีส์ Hormones วัยว้าวุ่นกันอีกแล้ว ว่าเคยสร้างความสำเร็จเอาไว้มากมายเพียงใด เพราะนี่คือซีรีส์ที่วัยรุ่นทั่วประเทศรอคอย และพูดถึงมากที่สุดในรอบ1 ปีที่ผ่านมา และแน่นอนว่าการกลับมาโลดแล่นบนจอทีวีอีกครั้งของ Hormones วัยว้าวุ่นซีซั่น2 จะต้องเป็นการกลับมาสร้างปรากฏการณ์ที่เจ๋งกว่าซีซั่นแรกเคยทำไว้ และต่อไปนี้คือเหตุผลที่จะทำให้คุณได้เห็นว่า Hormones วัยว้าวุ่นซีซั่น2 มันจะพลุ่งพล่านกว่าซีซั่น1อย่างไร ผู้กำกับใหม่ใช้ไล่กว่าเก่า ในซีซั่นนี้พี่ย้ง ทรงยศสุขมากอนันต์ผู้กำกับซีซั่น1ได้ถอยตัวเองออกไปดูภาพรวม และควบคุมการผลิตอยู่เบื้องหลัง พร้อมกับดันผู้กำกับรุ่นใหม่ไฟแรง ปิงเกลี้ยงไกลวชิระธรรมพรขึ้นมารับหน้าที่แทน ซึ่งปิงก็ไม่ได้เป็นคนอื่นไกลที่ไหน เพราะเขาคือหัวหน้าทีมเขียนบทของ Hormones ซีซั่นแรก เชื่อได้เลยว่าอิน และเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดของ Hormones เป็นอย่างดีแน่นอน บวกกับความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยม ความสดกว่า และวัยรุ่นกว่า จนบางทีดูจะกลายเป็นเพื่อนเล่นกับเหล่านักแสดงวัยรุ่นจอมป่วนทั้งหลายด้วยซ้ำ
ไม่หมดความน่าเชื่อถือหมดเลยอะทุกอย่างคือกำลังพูดเรื่องซีเรียสแบบมัน เออเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้ยอย่างเงี้ยไม่รู้
เพลงประกอบสุดมันโยกกันหัวทิ่ม กลับมาคราวนี้ Hormones ขอเปิดตัวเพลงประกอบใหม่ จากฝีมือของวงดนตรีร็อกแถวหน้าของเมืองไทยอย่าง Big Ass กับเพลงอาบน้ำร้อน
ใครมันจะไปรู้ ชีวิตมันคืออะไร
ที่นอกจากจะมีจังหวะโดนใจชาวร็อก และสาวดนตรีที่พลุ่งพล่านแล้ว ก็ยังมีเนื้อหาดีๆ ที่พูดถึงความว้าวุ่นของชีวิตวัยรุ่นได้อย่างถึงใจอีกด้วย เรียกได้ว่าแค่ฟังเพลงประกอบก็มันแล้ว แล้วถ้าไปดูซีรีส์จริงๆ จะมันขนาดไหน นักแสดงยิ่งเล่น ยิ่งสีปึก หลังจากผ่านไป1 ปี นักแสดงชุดเดิมทั้งหมดได้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง และจากการที่ทุกคนเริ่มคุ้นเคยกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น การทำงานในกองถ่าย จากที่เคยป่วนอยู่แล้ว ก็เลยยิ่งป่วงกันขึ้นไปอีก
เฮ้ยขาด
แต่ก็เพราะความสนิทที่เพิ่มขึ้นนี่แหละ ที่จะทำให้เหล่านักแสดงนั้นเข้าขารู้ใจกันเป็นอย่างดี และจะส่งผลต่อไปยังการแสดงที่จะสอดประสานรับส่งกันอย่างเนียนแน่นอน และเพิ่มความพิเศษอีกหนึ่งอย่าง กับการเปิดตัวนักแสดงหน้าใหม่ 5 คน ที่ผ่านการคัดเลือกสุดหินมาจากรายการ Hormones The Next Gen ที่การันตีได้เลยว่าเจเนอเรชันใหม่ชุดนี้ไม่ธรรมดา บทสรุปทุกความสัมพันธ์ถึงวันลงเอยบอกได้เลยว่าทุกเรื่องราวความรักที่ยังค้างคาที่ทำให้คุณว้าวุ่นใจจะพบกับบทสรุปในซีซั่นนี้แน่นอนเพราะตัวละครส่วนใหญ่ก็ได้ก้าวเข้าสู่ปีสุดท้ายของชีวิตมัธยมปลายช่วงเวลาสุดท้ายที่พวกเขาจะมีโอกาสสะสางเรื่องที่คาใจและค้นหาคำตอบให้กับตัวเองส่วนใครจะลงเอยกับใครยังไงใครรักใครชอบใครเชียร์ใครกันอยู่ก็ต้องติดตามดูซีซั่นที่ 2 นี้กันไปยาวๆแล้วมาลุ้นไปด้วยกันว่าจะจบได้ตรงกับใจของคุณหรือไม่ และทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่ทำให้คุณต้องดู Hormones วัยว้าวุ่นซีซั่น 2 เตรียมพบกับความว้าวุ่นที่คุณคิดถึงและความพลุ่งพล่านที่จะทำให้คุณต้องทึ่งยิ่งกว่าเดิม